ตอนนี้สาวน้อยก็มาซำเบี้ยผักเฮาใส่ในถุงดำไว้เนาะก็มีมะเขือ มี กะเพราเนาะมีกะเพราแล้วก็มีอันนี่ยอดโหระพายอดยอดอ่อนมันเนาะยอดอ่อนแล้วก็สาวน้อยเอามาใส่ไว้แบบนี้เคยซ้ำมารอบนึงแล้วใส่ถุงดำแบบนี้น่ะ เพิ่นติดเนาะนี่ที่มีตา มีตามีตาเป็นข้อแบบนี้เนาะเอามาซ้ำนะติดจ้ะสาวน้อยก็ที่ซ้ำไว้เลยใส่ดินตรงนี้นะจ้ะดินที่ว่าสาวน้อยเลี้ยงขี้กระเดือนไว้อยู่ตรงนี้แหละเนาะ อ่าแต่ขี้กระเดือนก็จักไปใส่มืดแล้วล่ะบ่เห็นละ สาวน้อยที่ซ้ำไว้แบบนี้ ดินตรงนี้สิงามจักหน่อยเนาะ เพราะว่ามีทั้งอ่ามูลควายมีทั้งขี้แกบสาวน้อยเอาผสมไว้อยู่ตรงนี้เนาะเอาเทให้อันเป็นอาหารของขี้กระเดือนนั่นแหละจ้ะ คันไปเอาดินที่ทางนอกก็ส่วนมากก็สิเป็นดินทรายมันแน่นจ้ะพี่น้องจ้ะปลูกบ่อยากขึ้นเนาะมันแจกโพด สาวน้อยก็ใส่ดินตรงนี้เลยตำไว้ซะก่อนเอาไว้ให้ต้นเพิ่นแข็งแรงแล้วเราจะค่อยสิเอาลงดินเนาะ นี่ แต่ว่าอันนี้สาวน้อยเคยซ้ำแล้วติดจ้าสาวน้อยก็สิซ้ำไว้ซะก่อนน้อยเพิ่นแข็งแรงซะก่อนพวกนี้ เบิ่งเดียวสาวน้อยสิพาไปเบิ่งอัน ผักแพรวผักแพรวที่สาวน้อยเอามาปักไว้กับอีล่าน้อยต้นหอมนะจ๊ะเพิ่นติดละจ้าตอนนี้ติดแล้วเด้อเดี๋ยวสาวน้อยพาเบิ่งจ้า ผักแพรวที่เราปลูกไว้นี่เห็นปะเขียวแล้วนี่ สาวน้อยอันมื้อนั้นยังบ่งามปานใดสาวน้อยก็มาหุบเอาอันฝุ่นที่ดินอยู่ตรงนั้นแหละตรงที่สาวน้อยปลูกอันเมื่อกี้นี่แหละเนาะดินบ่อนอันขี้กระเดือนเอาน่ะสาวน้อยเอามาใส่ตรงนี้เนี่ยเขียวขึ้นเลยจ้ะพี่น้องจ๋าปักไว้เดี๋ยวสาวน้อยสีสิเด็ดยอดเพิ่นเนาะเด็ดแล้วให้เพิ่นแตกซะก่อนเพราะว่าอันคันเฮาบ่เด็ดแต่เพิ่นซีซีซีขึ้นแบบนี้เนาะก็โดกระเดขึ้นสาวน้อยก็สิมาอันเด็ดจ้ะเด็ดยอดเพิ่นให้เพิ่นแตกเนาะมึงเด้อ นี่ เฮาสิเด็ดแบบนี้เลยนี่ เด็ดเอาไปไว้กินน้ำเด็ดให้เพิ่นแตกใหม่ อ่ะ โอ้ใส่ฝุ่นอันนี้ไปก็ได้การเลยจ้ะพี่น้องเขียวขึ้นมาเลยอืม ยอดอ่อนๆที่เฮาเอามาปักไว้เนาะ นี่เดี๋ยวสน้อยเด็ดซะก่อนเด้อ โอเคคลิปนี้สน้อยกะพามาเบิ้ง มา <laughs> พามาอันมาปลูกมาซำเอาเบี้ยผักใส่อันใส่ถุงดำเนาะแล้วก็พามาเบิ้งผักแพรวที่ว่าสน้อยปลูกไว้ เขียวงามแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้สน้อยก็ขอจบไว้สำนี้เด้อเดี๋ยวมันที่ยาวเกินไปเนาะเป็นกำลังใจให้สน้อยในการเฮ็ดสวนเด้อสน้อยก็กำลังเรียนรู้และก็ศึกษาจ้ะเดี๋ยวปีนี้บ่ทันประสบผลสำเร็จหยัง ดีค่อยๆเรียนรู้ไปซะก่อนเนาะ <laughs> ดูเบิ่งปีหน้าว่ามันสิได้สำใดเนาะเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเด้อจ้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อเดี๋ยวสิขอเด็ดยอดผักแพรวต่อซะก่อนจ้าไปละบ๊ายบาย